เชฟรู้จักแหนมตุ้มปะ
แหนมตุ้มเหรอ
อืม
โอ้ยรู้จักอีก
ทำไม
ที่เป็นนักมวยสาวสองเก่งๆนะ
ทำไมน้องตุ้ม
น้องตุ้ม อ่ะทำไมอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
รู้จักสิ
ถ้ารู้จักก็ต้องทำเยอะเนี่ย
เราต้องทำ
รู้จักอ่ะทำไมอ่ะ
ทำแหนมตุ้มให้หน่อย
เอาเอาตุ้มเล็กตุ้มใหญ่
ตุ้มใหญ่เลยไหนๆก็ทำแล้ว
ได้งั้นเดี๋ยวไปทำให้
โอเค
หนังหมูเดี๋ยวเราต้มให้ใสเลยนะครับ อันนี้เป็นขิงแก่นะครับ หนังหมูเนี่ยเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับเราใส่ขิงแก่ลงไปด้วย
ต้องทุบก่อนปะคะ
ทุบอ่าขิงแก่เราทุบนะครับทุบให้แตกก่อนนะครับแล้วค่อยต้ม จะเห็นว่าหนังหมูเรานิ่มแล้วก็ใสแล้วนะก็คือต้มให้ใสเลยนะครับหลังจากเดือดแล้วก็จับเวลาสักห้านาทีก็ได้นะ อ่านี่ก็ต้มมาประมาณห้านาทีแล้วนะถือว่าใช้ได้ละ เราก็ตักขึ้นเลย เดี๋ยวเราพักหนังหมูไว้ให้เย็นครับ กระเทียมจีนนะครับล้างเรียบร้อยแล้ว ก็ปั่นละเอียดนะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้นะสี่ขีดนะครับ ผมจะเอามาล้างน้ำก่อนเพื่อให้ข้าวเหนียวเนี่ยมันกระจายตัวกันไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับเวลาเราไปคลุกกับแหนมเนี่ยมันก็จะคลุกง่ายนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ ต่อไปเราก็จะมาผสมแหนมแล้วนะครับอันนี้จะเป็นหมูบดนะครับผมก็ใช้สี่โลมันหมูมันหมูแข็งเนี่ยบดสองรอบเลยนะเพื่อให้ได้ความเนียนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมของมันหมูกับหมูเนื้อแดงให้เข้ากันก่อนมันหมูเนี่ยมันจะทำให้แหนมของเรานะมีความนุ่มมากขึ้นนะครับแนะนำว่าทำสูตรนี้ใช้กระมังใหญ่หน่อยนะ พอดูว่าเข้ากันแล้วนะครับใส่หนังหมูลงไปอันนี้หนังหมูเย็นแล้วใส่ไปเลย คลุกเคล้าให้ทั่วเลย หลังจากที่คลุกเคล้าในส่วนของหนังหมูกับหมูเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใส่กระเทียมเข้าไปกระเทียมที่เราสับเมื่อกี้เกลือป่นนะครับสองช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะครับน้ำปลาสักสามช้อนเพิ่มความหอมนิดนึงบางสูตรอาจจะไม่ใส่นะครับแต่สูตรนี้ใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่ข้าวเหนียวลงไป ข้าวเหนียวเราล้างน้ำแล้วมันก็เลยจะกระจายตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าจะไม่เกาะกันเป็นก้อนนะ เสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวนำไปกรอกใส่ถุงกันครับ ถุงละหนึ่งร้อยสิบหกกรัมนะครับอันนี้เราแพ็คใส่ถุง ชั่งน้ำหนักเวลาผมคำนวณแล้วว่ามันจะได้ประมาณสักหกสิบก้อน เสร็จแล้วนะครับเวลามัดนี้ต้องไล่อากาศออกให้หมดนะครับ ตรงปลายนี้นะครับก็ดัน ดันเข้าไป จากนั้นนะครับผมก็นำพริกขี้หนูสวนนะครับ ล้างเรียบร้อยนะครับผึ่งให้แห้งใส่เข้าไป อาจจะใส่สักสองเม็ดก็ได้นะครับให้เห็นสองฝั่งหรือใครจะใส่เม็ดเดียวก็ได้นะแล้วก็ พยายามไล่อากาศนะครับ เอาแน่นๆแบบนี้นะ อย่าให้หลวมนะครับเอาให้แน่นเลยแล้วก็อย่าให้มีอากาศข้างในนะมัดให้แน่นนะครับ ปลายถุงนี้ก็ตัดเลยฮะ นี่ ก็จะได้แหนมตุ้มประมาณนี้
เชฟทำแหนมเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเนี่ย
โอ้ง่ายเนาะเห็นคุกคุกคุกอยู่เสร็จแล้ว
อืม
กินได้เลยปะ
ก็เดี๋ยวเอาไว้สักสองวันเนี่ยมันก็เปรี้ยว
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าแช่ตู้เย็นก็ได้เหมือนกันแช่ตู้เย็นก็อาจจะนานนิดนึงกว่าจะเปรี้ยวแต่ถ้าเกิดไว้อุณหภูมิห้องก็วันสองวันก็เปรี้ยวแล้ว
แล้วอย่างนี้เขาขายยังไงอะลูกเบ้อเริ่มเลย
เดี๋ยวไปคำนวณต้นทุนให้นะว่าต้นทุนตกชิ้นหนึ่งเท่าไหร่เนาะเราจะขายเท่าไหร่
อืม โอเค
ท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณต้นทุนของแหนมตุ้มให้ดูนะครับสำหรับแหนมตุ้มสูตรนี้วัตถุดิบนะครับเราก็ซื้อจากหลายแหล่งหลายตลาดนะครับสำหรับสูตรนี้นี่ผมใช้หมูสับนะครับหรือหมูบดเนี่ยสี่กิโลมันหมูบดนะครับบดสองรอบนะครับหนึ่งกิโลหนังหมูเนี่ยซื้อมาเนี่ยมันเกินกิโลมานิดนึงครับตรงนั้นก็จะมีในส่วนของข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะครับอันนี้ผมคำนวณมานะครับเป็นข้าวเหนียวสารนะเราใช้ในคลิปเนี่ยจะเขียนเป็นข้าวเหนียวที่หุงแล้วนะครับข้าวเหนียวนึ่งนะสี่ร้อยกรัมทีนี้สี่ร้อยกรัมเนี่ยจะใช้ข้าวเหนียวสารเนี่ย สองร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง กรัมนะครับในการหุงนะครับเพื่อให้ได้ข้าวเหนียวสี่ร้อยกรัมนะก็จะมีพริกขี้หนู กระเทียมผมใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับเอามาปั่นนะครับเกลือน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็จะมีถุงนะครับถุงผมใช้เป็นถุงร้อนขนาดหกนิ้วคูณเก้านิ้วครับ ราคาแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับแพ็คหนึ่งเนี่ยมันครึ่งกิโลนะอ่าผมคำนวณเป็นจำนวนถุงแล้วเนี่ยก็ประมาณสองร้อยสิบหกใบ นะครับราคาสามสิบสามบาทนะครับใช้ไปทั้งหมดหกสิบใบเพราะว่าสูตรเนี้ยมัดเป็นแหนมตุ้มเนี่ยได้หกสิบชิ้นนะครับชิ้นหนึ่งเนี่ยน้ำหนักของเนื้อแหนมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบหกกรัมโดยประมาณนะโอเคอ่ะมาดูราคาขายดีกว่าตอนนี้ต้นทุนต่อชิ้นนะครับอยู่ที่สิบสามบาทเจ็ดสตางค์นะสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทสามสิบเก้าสตางค์นะผมขาย สามสิบ บาทก็จะได้กำไรนะครับอยู่ที่ สิบหกบาทสามสิบสตางค์นะครับต้องบอกว่าสำหรับคนที่ request มาว่าอยากจะได้แหนมตุ้มยักษ์แหนมตุ้มจัมโบ้นะครับในราคาสิบ บาทนะครับอันนี้ผมคำนวณมาแล้วเนี่ยต้นทุนมันก็ สิบสามบาทเจ็ดสิบ แล้วนะครับทีนี้ถามว่าจะต่ำกว่านี้ได้ไหมนะครับคืออย่างนี้ครับให้มาดูว่าวัตถุดิบไหนที่ในสูตรเนี่ยยอดยอดเงินหรือว่ายอดต้นทุนเนี่ยมันสูงที่สุดอ่าก็จะเห็นเป็นเนื้อหมูบดนะครับซึ่งเราใช้ปริมาณเยอะอยู่แล้วสี่โลก็โอเคนะครับส่วนมันหมูเนี่ยหนึ่งกิโลเก้าสิบนะครับหนังหมูหนึ่งกิโลร้อยกว่าบาทนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราจะลดต้นทุนนะครับก็ให้เราลดปริมาณของหมูบดนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณของมันหมูเข้าไปนะครับตัวนี้จะช่วยให้ลดต้นทุนคือราคาจะต่ำลงหน่อยนะครับในส่วนของข้าวเหนียวนะครับอันนี้ผมซื้อมาถุงเล็กราคาอาจจะแพงนะครับก็ลองดูราคาที่ต่ำกว่านี้เราสามารถทำได้กระเทียมช่วงนี้ก็ราคาค่อนข้างแรงนะครับใช้เยอะนะครับเพราะนั้นเราก็จะลดได้ในส่วนของการปรับเปลี่ยนต้นทุนนี่แหละก็สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายๆครับสำหรับใครที่ชอบแหนมหนังหมูด้วยนะครับก็สูตรนี้ลองไปฝึกทำดูนะครับทำไม่ยาก